จ้าทุกๆคน แพนพามาเก็บเห็ดซูปิโลวาเวโลค่ะ ด้านข้างเลยค่ะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยป่านี้
ปาดมาพอรุ่นนี้ กำลังงามค่ะพอดีแซ่บค่ะซ้ำนี่ค่ะ เห็ดอ่อนๆท่านได้แก่ แซ่บค่ะซ้ำนี่ค่ะ มีแต่ดอกงามๆดอกชุ่มชื่นตุมุติมิ โอ้ย นั่นค่ะ
ดอกเห็ดชุ่มชื้นค่ะ หญ้ามอสเปียก ป่าตรงนี้มัน โน้นกะออกแห้งๆ ลุ่มกะดอกเห็ดกะดอกงาม
ตุมุติมิ ดอกเห็ดชุ่มชื่น พอดีแซ่บค่ะดอกน้อยๆ โอ้ยอันนี้โต โป่งไม่เป้งหนักค่ะ งาม พอดีแซ่บซ้ำนี่
อันนี้ยังตูมอยู่
สวยค่ะ
โน้นค่ะ หักง่ายค่ะ ฮึบ อือหือ อันดอกน้อยก็หลายค่ะ
เห็ดดอกชุ่มชื่นชุ่มชื่นค่ะ หญ้ามอดมันอุดมสมบูรณ์ ดอกเห็ดก็งามไปนำ โน่นค่ะ หักง่าย พันธุ์ธรรมดานะคะนี่ โอ้ย กำลังพอดี ตุมุติมิค่ะ ป๊าดกลุ่มนี้ก็งามงาม รุ่นราวเดียวกัน
โอ้ย รากก็ถอนขึ้นมาค่ะ หญ้ามอส อุดมสมบูรณ์ ดอกเห็ดเลยงาม ฝนบ่ตก5-6 มื้อแล้ว ดอกเห็ดก็อมน้ำนะคะ หญ้ามอส ดึงดูดความชื้นไว้ โอ้ย มาถูกจังหวะ เห็ดบานพอดีเนาะพี่น้อง เห็ดดอกงาม
โอ้ย ดอกเห็ด กำลังพอดีงาม พอดีแซ่บค่ะ รุ่นกลางๆ เฮ็ดหยังกะแซ่บค่ะเห็ดอันนี้ ส่ำนี้พอดีกินค่ะ
วนค่ะ ขายาวๆ อมน้ำ ทั้งนี้ค่ะบัดที่เนี่ย โน้นค่ะ
โอ้ย หลายหลายค่ะ มีแต่ดอกงามๆ โอ้ย งามค่ะ ตุมุติมิ นั่นค่ะ ดอกรุ่นเดียวกันเบิดเอาโลด มีแต่ดอกงามๆ
โอ้ย สวยมากๆเลยค่ะ ดอกเห็ด สดสด ดูดกินน้ำนัก
ยิ่งเก็บยิ่งมันค่ะ งามหลายรุ่นนี้
โอ้ย งามค่ะ เอาไปนึ่ง กินกับน้ำพริก แจ่วขั่ว น้ำพริกเปรี้ยวๆหน่อยก็แซ่บค่ะ เดี๋ยวไปด้านโน้นต่อค่ะทุกๆคน ป่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ชุ่มชื้นป่านี่
โอ้ย หม่องนี่ก็มีแต่ดอกงามๆค่ะ เห็ดดอกชุ่มชื้น หญ้ามอสมันให้ความชุ่มชื้นกัน ดอกหนัก โน้นค่ะ งาม โอ้ย ซ้ำกันทุกดอก อมน้ำ โน่นค่ะ งาม
นี่ค่ะ ได้แค่นี้ละค่ะ มีแต่รุ่นนี่ค่ะตรงนี้ เห็ดดอกซุ่มๆ โอ้หักง่าย กลุ่มด้านหน้าค่ะ ขายาวๆ อันนี้บ่เอาค่ะเน่า หัก ลากก็ขึ้นมาน้ำ โน่นค่ะ พอดีงามค่ะ บานแล้ว พอดีแซ่บ ท่านได้แก่ อันนี้เห็ดพิษนะคะ เห็ดตายเบื่อ อันตราย มักเกิดใกล้เห็ดซุปปิโล เห็ดอันนี้ บางคนก็เอิ้นเห็ดดำนะคะ เป็นภาษาตลาด แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นนะคะ แพนเอิ้นแต่ซุปปิโลว่าเวโลค่ะ ภาษาราชการภาษาฟินิชค่ะ ส่วนภาษาอังกฤษกะ ฟรักคันเตเลนหรือบอนะแพนกะ จำบ่ค่อยได้ค่ะ ภาษาแต่ละประเทศ ดอกมันก็เป็นสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ ภาษาตลาดเนาะค่ะเนาะ เอิ้นไปโลดไผสิเอิ้นจังใดก็ได้ เฮ็ดอันเดียวกันนั่นล่ะค่ะ เห็ดฤดูใบไม้ร่วง โอ้ยมีไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ รุ่นราวคราวเดียวกัน ป่านี่ กลุ่มนี้ท่านได้แก่ค่ะ ดอกชุ่มชื่นดี ขาใหญ่ยาว
กอนี่มันอยู่หม่องโนนหัวโพนค่ะ ดอกเห็ดเลยเป็นสีแห้งๆค่ะ
ฝนบ่ตก เห็ดขาดน้ำค่ะเพื่อนๆ
หม่องใดมันอยู่หัวโพนสูงๆมันก็แห้งกว่ากันค่ะ อันนี้ก็โนน
อันนี้สงสัยสัตว์หากินปวกค่ะ อาจจะเป็นหมี ไก่ป่านกกระต่าย เก็บค่ะ ยังตุ่มๆอ่อนๆ กรอบ อันนี้เน่าแล้วค่ะ ส่ำนี้กำลังพอดีแซ่บค่ะ
อันนี้มันเป็นชนิดพันธุ์ใหญ่ค่ะ มันสิต่างกันกับพันธุ์ธรรมดา อันนี้ที่โน้นโน้นนี่ เนี่ยค่ะ มันบ่ได้โตเต็มที่ซื่อๆมันบ่พอน้ำค่ะ มันแตกนำหลัง
มันออกแห้งๆ
นี่มันสิเป็นพันธุ์ใหญ่ อันนี้แก่แล้วค่ะ อันนี้ไม่เอาค่ะ เพื่อนๆ เอาไว้ให้ย่อยสลายอันนี้
นอนค่ะทุกๆคน โอ้ย ดอกเบ้อเร่อ พันธุ์ใหญ่ มันโน้นค่ะตรงนี้ โน่นค่ะ ดินบ่พอน้ำมันก็เลยแตกซ่า เนี่ยค่ะ ยังหน่อยอยู่ก็หลาย เห็ดก็ยังหลายอยู่ค่ะเพื่อนๆ พุ่นค่ะ โอ้ย แมนเบิดเอาโหลดพุ่นค่ะ มีแต่ดอกงามๆ แบตเตอรี่มันสิเบิดค่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนค่ะ มีแต่ดอกง่ายๆ ขาอวบๆ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็ดธรรมชาติเหลืออีกหลายค่ะ ไปข้างหน้าโน่นค่ะ เห็ดยังหลายหลายค่ะป่านี่ค่ะ แบตเตอรี่ก็สิเบิด อันสำหรับมื้อนี้แพ่นกะ เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้ต่อคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย